ในแฟรนไชส์ Fast and Furious นอกจากความมันรวมถึงนักแสดงแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ดึงดูดคนดูอย่างพวกเรานั่นก็คือ ยานพาหนะสุดเท่ซึ่งส่วนใหญ่มันก็คือรถ แต่ใครจะรู้ล่ะครับว่าแฟรนไชส์ Fast and Furious นั้น นอกจากรถแล้ว ยังมียานพาหนะอีกหลายอย่าง ที่บอกเลยครับว่านอกจากจะแปลกแล้วยังโหดอีกด้วย ที่ไม่คิดเลยว่าจะเข้ามาอยู่ในหนังแข่งรถได้ สมแล้วที่เป็นหนังแอคชั่นยอดมนุษย์ และในวันนี้ครับ เราจะพาไปดูกันว่าในหนัง Fast นั้นมียานพาหนะอะไรกันบ้าง ที่แปลกและแหวกแนวสุดๆ เริ่มที่คันแรกกันเลยครับ รถคันนี้มีชื่อว่า Flip Car ปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์ Fast and Furious ภาค หก ซึ่งมันเป็นรถที่ถูกดัดแปลงมาจากรถฟอร์มูล่าวันที่เสริมโครงเหล็กขึ้นมา นอกจากจะสามารถกันกระสุนได้แล้ว รถคันนี้ยังมีอีกหนึ่งความสามารถที่บอกเลยครับว่าโคตรโกง นั่นก็คือการที่สามารถคว่ำรถคันต่างๆได้ และไม่ว่ารถคันไหนที่เข้าปะทะกับมัน รถคันนั้นก็จะพลิกคว่ำหงายเงิบไปตามๆกัน และด้วยความที่รถคันนี้ถูกดัดแปลงมาจากรถฟอร์มูล่าวัน มันจะมีความเร็วเหนือกว่ารถปกติธรรมดา ประกอบกับความว่องไวที่ยากจะหาตัวจับได้ อีกทั้งยังได้นักขับฝีมือดี ตัวร้ายจากภาคนี้อย่างโอเว่นชอ ก็ยิ่งทำให้มันเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัว และหาตัวจับได้ยากในโลกของ Fast เลยทีเดียว ยังอยู่กันใน Fast หกเหมือนเดิม ถ้าคิดว่า Flip Car เนี่ยโหดแล้วก็ต้องมาเจอคันนี้ ซึ่งนั่นก็คือรถถัง บอกเลยครับว่ารถถังในช่วงสงครามเนี่ยมันโหดอยู่แล้ว พอมาได้มาวิ่งบนท้องถนนเท่านั้นเลยฮะ มันเหยียบรถจนพรุนเลย และทำให้มันกลายเป็นอีกหนึ่งพาหนะของตัวร้ายที่ยากจะต่อกรด้วย และด้วยความแข็งแกร่งความทนทานนี่เอง จึงทำให้มันเป็นอีกหนึ่งคู่ต่อสู้ที่ยากจะต่อกรเลยทีเดียว ถ้าคุณคิดว่ารถถังภาคที่ หก นั้นเจ๋งแล้วงั้นก็ต้องมาดูภาคนี้ แต่ก็คือ Ripsaw Tank มันคือรถถังที่ปรากฏตัวใน Fast and Furious ภาคที่ แปด โดยรถถังคันนี้ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อใช้ในภารกิจไล่ล่าสุดโหดกันบนลานน้ำแข็ง โดยดีไซน์ของมันนั้นถูกดัดแปลงเพื่อให้สามารถวิ่งบนน้ำแข็งได้ รวมถึงพื้นที่ทุรกันดารอีกมากมาย อีกทั้งยังสามารถติดอาวุธเพื่อใช้โจมตีศัตรูระหว่างขับขี่ โดยดีไซน์ที่ปราดเปรียวของมัน จึงทำให้มันมีความเร็ว และมีความคล่องแคล่วเป็นอย่างมาก แม้จะไม่ใหญ่โตเท่ารถถังในภาคที่ หก แต่ด้วยความเล็กกระทัดรัดของมันนี่เอง จึงทำให้มันได้เปรียบในสมรภูมิครั้งนี้ แถมเมื่อได้นักขับตีนผีอย่างเทสปาร์เกอร์มาเป็นผู้ขับรถแล้วแล้วก็ ก็ยิ่งทำให้รถคันนี้มีความโหดเป็นอย่างมาก แต่ big surprise ของภาคนี้เห็นทีคงจะเป็นเจ้านี่ครับ ซึ่งมันก็คือเรือดำน้ำนั่นเอง ซึ่งไม่รู้ว่าใครเป็นคนซื้อมา อาจจะเป็นลุงแถวๆนี้ก็ได้ โดยมันคือพาหนะที่ตัวร้ายอย่างไซเฟอร์จะใช้คว่ำพวกพระเอก ซึ่งรถหลายคันก็โดนคว่ำจนตกน้ำไป ยกเว้นรถของพวกพระเอก เพราะว่าคนเขียนบทไม่อยากให้ตาย เดี๋ยวไม่มีภาคต่อ นอกจากขนาดที่ใหญ่มหึมาของมันแล้ว มันยังมีขีปนาวุธติดตั้งไว้อีกด้วย อีกทั้งมันยังได้เปรียบตรงที่ขนาดที่ใหญ่โตของมัน เมื่ออยู่ในธารน้ำแข็ง และสามารถดำน้ำได้ จึงเป็นอีกหนึ่งคู่ต่อสู้ที่ยากจะต่อกรเลยทีเดียว และก็มาถึงภาคที่ เก้า ภาคล่าสุดของแฟรนไชส์นี้ บอกเลยครับว่าสาเหตุที่ได้ทำคลิปนี้นั้น ก็เป็นเพราะว่าตัวอย่างของภาคนี้ได้โชว์ให้เราเห็นสุดยอดยานพาหนะที่ทั้งแปลกและเจ๋ง ในตัวอย่างล่าสุดจนกลายเป็นที่ฮือฮาซึ่งจะมีอะไรกันบ้างนั้น เราจะไปเจาะลึกรายละเอียดกันเลยครับที่พาหนะคันแรกกันเลยครับ
เริ่มกัน
อย่าง Magnet Car รถพลังแม่เหล็กที่ปรากฏตัวในตัวอย่าง ซึ่งมันก็คือรถของดอมที่ใส่ออปชั่นเสริม ด้วยการติดตั้งอุปกรณ์บางอย่างที่มีความสามารถในการควบคุมสนามพลังแม่เหล็ก จึงทำให้มันสามารถผลักวัตถุรวมถึงดูดวัตถุต่างๆ ที่เป็นโลหะให้เข้ามาหามันได้ โดยมีปุ่มที่สามารถปรับลดและควบคุมแรงสนามแม่เหล็กไฟฟ้าได้ นอกจากนี้ยังสามารถดึงตัวเองเข้าไปหาวัตถุอื่น เพื่อเป็นออปชันในการหลบหนีได้อีกด้วยต่อมาก็เป็นยานพาหนะเกี่ยวกับแม่เหล็กเหมือนกันครับ
ต่อ
มันมีชื่อว่า Magnet Plane เครื่องบินเจ็ตความเร็วสูงที่มีความสามารถในการดูดรถทั้งคันได้ พร้อมทั้งติดตั้งจรวด missile และด้วยความเร็วของมันนี่เอง จึงทำให้มันหาตัวจับได้ยากจริงๆ แถมคนขับก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ไซเฟอร์ตัวร้ายจากภาคที่ แปด นั่นเอง บอกเลยครับว่าจากความแค้นในภาคที่แล้ว ภาคนี้ไซเฟอร์จะต้องเอาคืนอย่างหนักแน่นอน และทีเด็ดสุดๆของภาคนี้ก็คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากรถบินได้ที่ติดเครื่องยนต์ไอพ่นสุดโหด จนกลายเป็นกระแสฮือฮากันว่า Fast ภาคนี้ต้องไปอวกาศแน่นอน และก็มีความเป็นไปได้ครับ ถึงแม้ว่าเราจะเคยเห็นดีไซน์ของรถคันนี้ในรุ่นต้นแบบที่ใช้ในการทดลองเครื่องไอพ่นจนในที่สุดเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์แบบของมันก็ได้ออกมาให้เราได้เชยชม และพิสูจน์ให้เราเห็นว่าแม้แต่รถเองก็บินได้เช่นกัน ส่วนบทบาทของมันจะเป็นยังไง ก็ต้องไปติดตามในหนังเวอร์ชั่นเต็มเอานะครับ บอกเลยว่างานนี้ไปอวกาศแน่นอน เพราะว่ามียานอวกาศในหนังด้วย แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน บาย